สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเลาะตลาดจ้ะ อากาศดีมาเลาะตลาดผักเยอะแยะเลย สารพัดอย่างเนาะพี่น้อง เลือกซื้อเอานะ มีทุกอย่างเลย อันนี้แห่งหลายคักนี่ เฮ็ดกะหลาย นี่มะกอกเด้อพี่น้องมะกอกออกแล้วเด้อมะกอกกาฬสินธุ์ ผลไม้ก็หลายมีทุกอย่างเงาะแงะก็มี อันนี้ก็คือกล้วยพี่น้องกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม อันนี้หลายที่สุดนี่ดักแด้จิ้งหรีด จิปุ่มจิหรีดจิหรีดสะดิ่งจิหรีดอันนี้นะแม่พี่น้องหลายค่ะ อันเป็นจานนี่ถ้วยละ50 50เด้นี่ มันเกือบ มาลาคาบเกือบคน แอปเปิลลองกอง ตลาด อัน ทุ่งนาทองจ้ะทุ่งนาทองกาฬสินธุ์ ของกินเยอะแยะเสื้อผ้าก็เยอะ พริกก็มีพริกสวนพริกภูไทยพริก แมวพริกจินดา ย่างเลาะตลาด อันนี้นะเห็ดพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ แต่ว่าคันเราซื้อก็เป็นเห็ดเราเนาะ เราซื้อนี่เป็นเห็ดเราได้พี่น้องนี่100ละเมื่อวานนี่นะซื้อนี่มาเอ็ดแจ่ว แซ่บอยู่ แจ่วเห็ดไข่เนาะ แต่ถ้าซื้อแล้วก็เป็นเห็ดเราเนาะ ได้จานหนึ่งเนาะได้เห็ดแล้วอันดับแรกก็ได้เห็ดก่อนหมู่ เห็ดไข่เห็ดไข่มันหอมนะพี่น้อง มันแซ่บกินซะหมายปีเนาะ มันออกมาโดนแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ได้กินไม่ได้ไปเก็บปีนี้นะยากค่ะยากหลาย มะกอกก็หลายเลยพี่น้องมะกอกหลายหลาย ของกาฬสินธุ์ อันนี้ยอดอัญชัน อัญชันนี่ซื้อซอยยายเนาะ เพิ่นเอามาถุงละ 10 บาท สี่ถุง 40 บาทจ้ะ ว่าเพิ่นเปิดเพลงนั่นแหม ก็เลยปิดเสียง อันนั้นออกมาเว้าเอา เปิดเพลงในตลาดแหม เฮาย่างตลาดมันมีเพลงเนาะ มิได้มีเสียงแม่ค้า มิได้ยินเสียงทักทาย มีสะตอซะ สะตอ สะตอมันก็แพงเนาะพี่น้อง ยาม มัดละ 50 บาทเด้ ก็ได้มาฝาก ได้มามัดหนึ่งเนาะ เอาพอหาอยากเนาะ ของมัก สะตอ สะตอ ซื้อกุ้ง มื้ออื่นซื้อกุ้งมาผัด ซื้อกุ้งมาผัด คือหิ้วของ หลายหลายพี่น้อง คันไปเห็นหลายๆ ในนี้จักสิซื้อหยังเนาะ บัดมาฮอดรถแล้วนะ คิดพ้อได้บัดนี้ อุ้ยลืมนั้น อุ้ยลืมนี้ อันนี้ข้าวเม่าพี่น้อง ข้าวเม่าถุงละ 20 ต่อเพิ่นสามถุง 50 ฟังเด้อเจ้า ข้าวเม่า ข้าวฮาง อันนี้ทุเรียนพี่น้อง ได้ทุเรียนมาสองแพ็ค แพ็คละ 250 ก็แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้ผัก อันนี้นะผัก ผักตบ ผักตบ พี่น้องเคยเห็นบ่ ดอกฟักทอง ดอกสลิด บวบเหลี่ยม ทุกอย่างพี่น้อง
ทุกอย่าง
เยอะแยะเนาะ มีสนะ
เอ้า มัน
คลิปนี้ก็พามาชมตลาดเนาะจ้ะ พามาเดินชมตลาด